สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Pakchong Healthy นะครับ ช่องที่มีเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับสุขภาพอาหารการพักผ่อนการออกกำลังกายนะครับ หลายๆท่านนะครับ อาจจะมีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ ไว้ภายในบ้าน ส่วนใหญ่ที่พบเห็นนะครับ ก็จะเป็นสุนัขหรือว่าแมวนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นพวกนก เป็ด ไก่ กระต่าย และก็ปลาเป็นต้นนะครับ ข้อดีของบรรดาสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่มีให้แก่เจ้าของนั้นก็จะช่วยเสริมสร้างบรรยากาศที่ดีที่เป็นมิตรภายในครอบครัวนะครับ สร้างรอยยิ้ม สร้างสุขภาพจิตให้ดีขึ้น สร้างความอบอุ่นที่มากกว่าเดิมให้เกิดขึ้นกับสมาชิกภายในครอบครัว แต่ทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่า บรรดาสัตว์เลี้ยงเหล่านั้น นอกจากจะสร้างความสุขให้กับพวกเราแล้ว ยังจะมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ในเชิงสุขภาพหากผู้เลี้ยงหรือผู้เป็นเจ้าของนั้นเป็นผู้สูงอายุ มีรายงานฉบับหนึ่งนะครับ จากมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะครับ ได้เปิดเผยถึงผลการสำรวจความคิดเห็นเกี่ยวกับผู้สูงอายุกับการเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงนะครับ โดยในรายงานนั้นสรุปว่า สัตว์เลี้ยงนั้นจะช่วยส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในผู้สูงอายุได้นะครับ โดยสัตว์เลี้ยงนั้นจะสามารถนำไปสู่การพัฒนาสภาพจิตใจและก็ร่างกายของผู้สูงอายุให้ดีขึ้นได้นะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับ Pakchong Healthy จะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ ประโยชน์ เจ็ด ข้อนะครับ ของการเลี้ยงสัตว์ในผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ ข้อแรกนะครับ สัตว์เลี้ยงนั้นสามารถสร้างความรู้สึกที่อบอุ่นให้กับเจ้าของนะครับ สร้างมิตรภาพแห่งความเป็นเพื่อน และก็สามารถช่วยลดความรู้สึกเหงาได้นะครับ ความเหงานั้นจะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตมากมายนะครับ เช่นอาการซึมเศร้า และก็หากร้ายแรงนะครับ ก็อาจจะทำให้เสียชีวิตก่อนวัยอันควรได้เลยทีเดียว ความรู้สึกอบอุ่นทางใจนะครับ การได้รับรู้ว่ามีเพื่อนอยู่ใกล้ๆตลอดเวลานั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้สูงอายุนะครับเป็นเสมือนการสร้างความมั่นคงทางอารมณ์ได้อีกทางหนึ่งเลยทีเดียว โดยจะส่งผลทำให้ผู้สูงอายุนั้นมีสุขภาพจิตที่ดี และก็มีสุขภาพกายที่แข็งแรงนะครับ ผลจากการศึกษาหลายๆชิ้นนั้นระบุว่ามิตรภาพระหว่างผู้สูงอายุและก็สัตว์เลี้ยงนั้น สามารถลดความรู้สึกเหงา ความรู้สึกว้าเหว่ และก็ปัญหาสุขภาพกายที่เกี่ยวข้องที่จะตามมาได้นะครับ ข้อสองนะครับ สัตว์เลี้ยงนั้นสามารถช่วยลดระดับความเครียดในผู้สูงอายุได้นะครับ การที่ผู้สูงอายุนั้นได้มีโอกาสออกไปเดินเล่นเป็นประจำกับสุนัขคู่ใจในแต่ละวันนะครับ จะทำให้ผู้สูงอายุมีความเครียดที่น้อยกว่ากลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงใดๆเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงนั้นจะช่วยสร้างบรรยากาศแห่งความสนุกสนาน ตื่นเต้น กระปรี้กระเปร่านะครับ ทุกๆครั้งที่เจ้าของจะพาออกไปนอกสถานที่นะครับ และการที่ผู้สูงอายุนั้นจำเป็นต้องควบคุมสัตว์เลี้ยง ก็จะสร้างอารมณ์กระชุ่มกระชวยตื่นตัวให้เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุไปในตัวเลยทีเดียว ดังนั้นด้วยเหตุนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงจึงสามารถ ช่วยให้ผู้สูงอายุนั้นลดระดับความเครียดลงได้นะครับ พร้อมกับสร้างทัศนคติเชิงบวกได้ดีอีกด้วย ข้อสามนะครับ สัตว์เลี้ยงนั้นสามารถช่วยทำให้อารมณ์ของผู้สูงอายุนั้นดีขึ้นได้นะครับ สัตว์เลี้ยงเช่นแมวและก็สุนัขของเรานั้นนะครับ จะชอบแสดงความรักให้แก่ผู้สูงอายุที่เป็นเจ้าของนะครับ เสมอแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าผู้สูงอายุจะคิดอะไรหรือกำลังเผชิญกับปัญหาใดๆก็ตามนะครับ สัตว์เลี้ยงก็จะจ้องมองเจ้าของเพื่อเรียกร้องความสนใจ และก็จะตอบสนองด้วยความรักนะครับ การที่ผู้สูงอายุได้มีปฏิสัมพันธ์ เพียงแค่เล่นกับสุนัขก็จะทำให้ผู้สูงอายุนั้นมีความสุขแล้วนะครับ ร่างกายก็จะปลดปล่อยสารเคมีที่ทำให้รู้สึกดีขึ้นนะครับในสมอง และก็จะทำให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงนั้นมีกำลังใจขึ้นมากเลยทีเดียว การมีสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงทำให้ผู้สูงอายุนั้นจะมีแรงกระตุ้นและก็แรงจูงใจนะครับ ในการจะออกไปข้างนอก และก็พร้อมที่จะเคลื่อนไหวตลอดเวลา ซึ่งสิ่งเหล่านั้นจะส่งผลดีต่อกล้ามเนื้อของผู้สูงอายุเองนะครับ และก็ถือว่าเป็นการได้ออกกำลังกายทางอ้อมอีกวิธีหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่สี่นะครับ สัตว์เลี้ยงนั้นสามารถช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าสังคมของผู้สูงอายุได้นะครับ การได้พบปะผู้คนใหม่ๆนะครับ อาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากสำหรับผู้สูงอายุ เนื่องจากบางครั้งนะครับ การเดินเหินของผู้สูงอายุที่ไม่คล่องแคล่วเหมือนแต่ก่อนนะครับ หากแต่สัตว์เลี้ยงนั้นคือตัวทำลายอุปสรรคของการเข้าสังคมให้แก่ผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดีนะครับ จากการศึกษาพบว่า สัตว์เลี้ยงนั้นจะทำหน้าที่เป็นตัวเร่งให้เกิดปฏิสัมพันธ์ทางสังคมของมนุษย์ ซึ่งมักจะสร้างความรู้สึกให้เป็นกลุ่มก้อนนะครับ เป็นกลุ่มคนหรือชุมชนที่รักหรือชอบทำกิจกรรมในแบบเดียวกันนะครับ การศึกษาความเห็นของวัยผู้ใหญ่นะครับ ที่มีอายุเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไปพบว่า ผู้ที่พาสุนัขไปเดินเล่นบ่อยๆนั้น มีแนวโน้มที่จะรู้สึกถึงความเป็นชุมชนในระดับสูง นอกเหนือจากประโยชน์ของการออกกำลังกายที่ได้รับแล้วนะครับ กลุ่มผู้รักสัตว์เลี้ยงนั้นมักจะรวมตัวกันเพื่อพาสุนัขออกไปเดินเล่น หรือเพียงเพราะจะออกไปเพื่อให้ได้พบปะสังสรรค์กับคนอื่นในกลุ่มที่รักสัตว์เหมือนกันนะครับ ข้อที่ห้านะครับ สัตว์เลี้ยงจะช่วยสร้างเป้าหมายให้แก่ชีวิต การดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับ จะช่วยให้ผู้สูงอายุได้สร้างคุณค่า ความรับผิดชอบ และก็ความหมายให้กับชีวิตประจำวัน ว่าผู้สูงอายุนั้นจำเป็นต้องมีหน้าที่มีความรับผิดชอบและก็ภารกิจในแต่ละวัน มีในบางกรณีนะครับ ที่ผู้สูงอายุนั้นไม่รู้สึกอยากจะลุกขึ้นออกจากเตียงเลย แต่เมื่อมีความจำเป็นและก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบดูแลสัตว์เลี้ยงที่เป็นที่รักแล้วแล้วก็ผู้สูงอายุก็จะมีทัศนคติที่เปลี่ยนไปนะครับ ความรู้สึกไร้ค่าและก็ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆจะหมดไปนะครับ จากการรักษากิจวัตรประจำวัน ซึ่งสิ่งเหล่านั้นจะส่งผลดีช่วยทำให้สุขภาพ และก็ความสมบูรณ์แข็งแรงเกิดขึ้นได้ในผู้สูงอายุนะครับ การต้องรับผิดชอบต่อกิจวัตรประจำวัน และก็ความรู้สึกมีจุดมุ่งหมาย เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ ต่อผู้สูงอายุ ซึ่งก็สามารถเชื่อมโยงกับความรู้สึกพึงพอใจ และก็การมีความสุขมากขึ้นในชีวิต ทำให้อัตราการเกิดภาวะซึมเศร้าของผู้สูงอายุก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับ ข้อที่หกนะครับ สัตว์เลี้ยงนั้นสามารถช่วยปรับปรุงสุขภาพร่างกายได้นะครับ ผู้สูงอายุบางรายนะครับ ที่ไม่พร้อมสำหรับการวิ่งหรือออกกำลังกายอย่างหนักนะครับ แต่ผู้สูงอายุนั้นยังสามารถได้รับประโยชน์จากการเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงได้ การออกไปข้างนอกพร้อมกับสัตว์เลี้ยงนั้นทำให้มีโอกาสได้สร้างความผูกพันใกล้ชิดกับตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ การได้หยุดพูดคุยกับกลุ่มเพื่อนผู้เลี้ยงสัตว์เหมือนกันนะครับ หรือแม้กระทั่งการปล่อยให้สุนัขของตนได้มีเวลาดมกลิ่นไปรอบๆ และก็พบปะกับสัตว์ตัวอื่น ทั้งหมดก็ล้วนเป็นประโยชน์แก่ผู้สูงอายุด้วยนะครับ ผู้สูงอายุที่มักจะพาสุนัขเดินเล่นเป็นประจำนะครับ จะได้รับประโยชน์ในด้านสุขภาพมากที่สุด ผลเชิงบวกก็ได้แก่มีการเคลื่อนไหวร่างกายที่มากขึ้นนะครับ การเผาผลาญพลังงานที่มากขึ้น ปริมาณไขมันในร่างกายก็จะลดลง ทำให้ความถี่หรือความจำเป็นในการไปพบแพทย์นั้นก็น้อยลงตามไปด้วย ข้อที่เจ็ดนะครับ สัตว์เลี้ยงนั้นสามารถช่วยให้ผู้สูงอายุนั้นควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นนะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่านิสัยของสัตว์เลี้ยงนั้นจะรับรู้เพียงแค่ความรู้สึกอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น และก็จะไม่กังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว หรือว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ การอยู่กับปัจจุบันนั้นยังจะส่งผลให้ผู้สูงอายุนั้นควบคุมอารมณ์ได้ดี มุ่งเน้นไปที่การค้นหาความสุขในขณะปัจจุบัน มากกว่าการคิดถึงสิ่งในแง่ลบนะครับ อย่างเช่นปัญหาด้านสุขภาพความเจ็บป่วยที่ต้องเผชิญอยู่นะครับ อีกทั้งนะครับ สัตว์เลี้ยงยังให้มิตรภาพที่ไม่สิ้นสุดและก็ไม่ซับซ้อน รวมทั้งไม่มีเงื่อนไขแก่ผู้ที่เป็นเจ้าของด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับประโยชน์ เจ็ด ข้อนะครับ ของการเลี้ยงสัตว์ในกลุ่มผู้สูงอายุ หวังว่าทุกๆท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้นะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ รบกวนทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดนะครับ มีคอมเมนต์เรื่องราวเกี่ยวกับความผูกพันระหว่างตัวท่านกับสัตว์เลี้ยงนะครับ ว่ามีส่วนช่วยในการทำให้สุขภาพดีอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพกายที่แข็งแรง และก็สุขภาพจิตที่ดีนะครับ วันนี้ Pakchong Healthy ต้องขอลาทุกท่านกันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบคลิป หรือเนื้อหาดีๆที่เราได้นำเสนอไปแล้ว และอยากให้กำลังใจกับทางช่องของเรา เพื่อที่จะได้ทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้รับชมกันอีก ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe กับทางช่อง ส่วนแฟนเพจท่านใดที่อยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษ ท่านสามารถส่งดาวเป็นกำลังใจให้กับทางเพจได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ